บุ้ม
นั่นไง
ไม่กัด ไม่อยู่ อยู่อยู่เลย ไม่โดดไปที ลุกตัวแล้ว ออกมากัดดื้อๆเลย สวยงาม เอาอีกแล้ว อ่ะนี่ครับ บัตเบดคิงฟ็อกข้ออ่อนนะฝากงานด้วยกับชโดสิริกิติ์นะครับ ก็เพลินๆนะเดี๋ยวออกมากัดเอง สวยๆครับผมไปตามดูกันต่อ ใจกู โอ้โหโดดไปที ไหนสวยครับ อ่ะ บัตเบรกคิงฟ็อกครับสองพันยี่สิบสามข้ออ่อน เด็ดมากๆนะวันนี้กัดกลางวันแสกๆเลยตอนนี้ตอนเที่ยงนะครับ <laughs> ฝากงานด้วยครับกับชโดสิริกิติ์นะ มีตัวตรงไหนไม่พลาด ไปตามดูกันต่อ สวยกิน ไม่กัด ไม่อยู่ อยู่อยู่แล้ว เมื่อกี้กัดไม่โดนตัวหนึ่ง เฮ้ยพันไกด์ เบ็ดกินฟอกข้ออ่อนเหมือนเดิม
โอ้ย ดีไม่หล่น
โอ้โห อ่ะท้ายแผล ท้องให้ดูหน่อย ท้ายแพนะมันชอบมีตัว ตีรูดๆตามแพครับกับ buzzbait King Frog ข้ออ่อน ไปตามดูกันต่อครับ สวยงาม ไม่จีบอ่ะ
ไม่รู้ปลาเล็กเถอะ ถ้าถีบมันต้องมีอาหารไม่มี
บุ้ม บุ้ม
นั่นไง
บุ้ม บอกแล้วว่ามันจีบ
ที่ว่าปลาเล็กก็ไม่รู้ไม่ได้มองไงเห็นเป็นวง
บัตเบดคิงฟ็อกเหมือนเดิม อ่ะเนี่ยบัตเบดคิงฟ็อกสองพันยี่สิบสามข้ออ่อน ฝากงานด้วยกับชโดสิริกิติ์ครับผม สวยงาม ไปเดี๋ยวตามชมกันต่อครับจะมีอีกไหม